3 4ค่ะโอเค อยากจะเรียนถามท่านสดใสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการละเมิด ลิขสิทธิ์เทปผีซีดีเถื่อนในประเทศไทยปัจจุบันนี้ไม่ทราบความคิดเห็นของท่านสดใสคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่า มันยิ่งจับยิ่งเจอนะมันก็มีมากเหลือเกินตอนนี้ คือเนื่องจากว่า เทคโนโลยีต่างๆมันเจริญก้าวหน้าขึ้นมาในเรื่องการไร้แผ่นการอะไรมันมีมากเหลือเกินผมเนี่ยเป็นคนริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2550 ช่วงนั้นเป็นคณะทำงานที่กรม ทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ซึ่งคุณอลงกรณ์ก็ตั้งผมไปเป็นคณะทำงาน
ค่ะ
ก็นี่แหละฮะเสนอกันเรื่องนี้เรื่องกฎหมายปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์การ ขโมย ลิขสิทธิ์เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา และแม้กระทั่งเรื่องเทปผีซีดีปลอม
ค่ะ
เรื่องการเขาเรียกเป็นการ สวมรอย คือบางทีมันมีหนังสือที่ให้
ค่ะ
อนุญาตให้ใช้ เฉพาะหนึ่ง master อะไรเงี้ยเขาเรียกหนึ่ง master
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันก็มีการทำซ้ำทำดัดแปลงต่อเติม ซึ่งไปไปมาแล้วก็ มันเป็นเรื่องของการสมยอมกันมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ค่ะ
กฎหมายที่ร่างขึ้นมาบางทีมันร่างมาแล้ว แล้ว มันมีการโต้เถียงกันเยอะพอสมควร แล้วที่สำคัญที่สุดตอนที่ผมอยู่ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
เวลาจะร่างกฎหมายเนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็เชิญ ตัวแทนจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่ผลิตเพลงสองสามบริษัท
ค่ะ
เราก็รู้ๆนะฮะรู้จักกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลย ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่จะมาเอาผิดกันจริง ๆ มันก็เลยไม่ค่อยมันกลายเป็นครอบยากไป เพราะว่า
ค่ะ
บริษัทใหญ่ ๆเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่บ้าง
ค่ะ
เราต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริง
ค่ะ และมีผลกระทบทางด้านไหนกับทางศิลปินผู้เป็นเจ้าของเพลง
เอามีมากมายเลยครับ เพราะว่า โดยเฉพาะยิ่งแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ครูเพลงเนี่ยบางครั้งขายเพลงไปครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเสร็จแล้วขายได้ครั้งเดียว
ค่ะ
ได้เงินมาครั้งเดียวเสร็จแล้ว ผู้ผลิตเนี่ยสามารถจะเอาไปดัดแปลงต่อเติม เอาไปบันทึกใหม่ทำซ้ำ
ค่ะ
เปลี่ยนนักร้องอะไรเงี้ยคือไปทำได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ขายได้ตลอด
ค่ะ
ชีวิตเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องซึ่งมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่า
ค่ะ
มัน เป็นการเอาเปรียบกันเป็นการขโมยมันสมองของครูเพลง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็เสนอไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการจะนำเพลงไปทำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา เรื่องเกี่ยวกับเทปผีซีดีปลอมอะไรก็ตามมันต้องกำราบให้สิ้นซาก
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการขโมยลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันแก้ไขเพื่อให้มีผลประโยชน์ในแต่ละครั้งที่นำไปทำเนี่ยให้ย้อนกลับมาที่ครูเพลงด้วย เพราะว่าครูเพลงที่แต่งเพลงมาเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆคือได้รับผลประโยชน์แค่ครั้งเดียวพูดกันจริงๆแล้วนักร้องอย่างผมเนี่ยยังมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
นำเพลงไปร้อง ในที่ต่างๆได้ แต่ว่าครูเพลงก็ขายแล้วก็ขายจบแค่นั้น เพราะฉะนั้นระยะหลังนี้ก็เข้าใจว่า
ค่ะ
มีการแก้ไข ทางด้านกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งการปราบปราม
ค่ะ
เรื่องเทปผีซีดีปลอมเนี่ยเขาก็พยายามทำอยู่แต่ว่าผมเผอิญผมออกมาจาก
ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนถามอีกข้อหนึ่งในเรื่องของทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขาเอาเพลงไปลง
คณะทำงาน
YouTube แล้วก็มีคนโหลดไปใช้ประโยชน์หรือทางการค้าอะไรพวกนี้
อ่า นี่แหละครับ
เราได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนั้นบ้างไหมคะ
นี่แหละฮะตรงนี้มัน ผมถึงได้บอกว่าเทคโนโลยีมันเจริญขึ้นพอเจริญมากปั๊บเนี่ยมันก็ใช้ระบบนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ระบบYouTube ระบบโหลดไปจาก อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ขณะนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมจะแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้มันมีบริษัทซึ่งเขาตั้งเป็นบริษัท จัดเก็บลิขสิทธิ์
ค่ะ
การนำไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการธุรกิจหรือว่าประโยชน์เกี่ยวกับการหารายได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งครูเพลงเนี่ยสามารถสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกได้เลยคุณมีเพลงอะไรบ้างติดต่อเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะทำสัญญาจ่ายคุณเป็นรายปี
ค่ะ
เหมาเป็นรายปีซึ่งก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังมีผลตอบแทนแล้วทางด้านบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไปจัด
ค่ะ อืม
เรื่องนี้เอง
ค่ะ
นำเพลงไปเข้าอินเทอร์เน็ตไปเข้า YouTube อะไรต่างๆไปโหลด
ค่ะค่ะ
ซึ่ง ใช้ได้กับ เสียงรอสายเสียงเรียกริงโทนอะไรต่างๆซึ่งทุกอย่างนี้เป็นเงินหมด
ค่ะใช่ค่ะค่ะ ค่ะแล้วเราได้ผลตอบแทนไหมคะในฐานะที่เราเป็นศิลปินเจ้าของเพลง
อันนี้ ได้ครับ ถ้าเราเป็นผู้แต่งตอนนี้คำนวณคิดถึงผู้แต่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผู้แต่งเพลงเนี่ยสามารถมีส่วนได้อย่างผมเองเนี่ยเพลงผมแต่งเอง200กว่าเพลงผมก็มอบให้กับบริษัทลิขสิทธิ์เซ็นเตอร์เขาดำเนินการเขาก็ให้ผมปีละแสนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จัดการมอบให้แล้วซึ่งเขาไปจัดเก็บเองจะได้มากได้น้อยเรื่องของเขาแต่นี่ครูเพลงก็ต้องเดินทางเดินในรูปแบบนี้ซึ่งถ้าเราไปตามเก็บเองไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะโหลดไปใช้กัน
เขาไปทางไหนบ้างค่ะค่ะ
ใช่จำนวนเท่าไหร่ยังไงไม่รู้แต่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีบุคลากรเขาจะมีการตรวจสอบก็ได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มอบให้กับบริษัทจัดเก็บเขาทำการจัดเก็บแต่ว่าก็ต้องมีการทำสัญญาซึ่งกันและกัน แล้วก็ผลประโยชน์ก็จะตกมาที่ครูเพลงเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราเหมาะสมที่คิดดีก็อยู่เปล่าๆอ่ะ
ก็ยังดีว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่มันทำให้ศิลปินมีรายได้เพิ่มขึ้นจากของเดิมที่เป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ นี่แหละครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
บางครั้งทำไมความเป็นอยู่ของนักแต่งเพลงความเป็นอยู่ของศิลปินซึ่ง ดังมาแล้วก็ตกเงียบหายไปกับความเป็นอยู่ของบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเหลื่อมล้ำกันมากเพราะว่าไอ้เรื่องของรายได้นี่แหละเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ฮะถ้าเราทำในลักษณะนี้จริงๆเนี่ยครูเพลงก็ดีนักร้องเขาจะมีรายได้จากการจัดเก็บด้วยก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาจจะได้ไม่มากนักแต่อย่างน้อยก็ยังมีรายได้ต่อเนื่องก็ถือว่ามันเป็นการดำเนินงานซึ่งผมเริ่มมาตั้งแต่ทีแรก
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอบพระคุณท่านสดใสมากเลยนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ